ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยครับนะ อ่า เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ก็ไม่มีเวลานะครับนะ ไม่มีเวลาออกมาทำคลิปด้วยนะครับนะ อ่า เลยก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะนะ ทั้งวิดีโอสั้นด้วยนะครับนะ อ่า ก็ยังมีลงบ้างครับนะ แต่ไม่ค่อยลงบ่อยนะครับนะ อ่า แล้วก็ อ่า มีเวลามาทำคลิปนะครับนะ อ่า แล้วก็จะมา อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มาเปลี่ยนแนวเกมนะครับนะ ซึ่งปกติเวลาเล่นเกมจะต้องเป็น evertechsandbox ครับนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแนวเกมนะครับนะ เพราะเนื่องจากว่าเหมือนคนดูจะเริ่มเบื่อนะครับนะ อ่า ก็เลยจะมาเปลี่ยนแนวเกมใหม่เป็นเกมเลโก้นะครับนะ ซึ่งจำชื่อไม่ได้เหมือนเดิมนะครับนะ เนื่องจากว่า เอ่อ มันได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะครับนะ สองสามเดือนได้นะครับนะ เกมนี้ทำคลิปประมาณ สองสาม คลิปเองนะครับนะ อ่า คลิปแจกรถพวกนี้ แต่ว่าไม่ได้ทำอีกเลยนะครับนะ อ่า ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปแจกรถนะครับนะ รีวิวพร้อมแจกนะครับนะ อ่า นี่ก็รถอยู่ข้างหลังเลยนะครับนะ อ่า แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะครับนะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มรถคันแรกเลยครับนะ คันนี้ก็เป็น อ่า ISUZU อ่า อ่า อะไรนะ เดี๋ยว ขอนึกชื่อก่อน <laughs> ขอไปนะครับนะ ขอนึกชื่อก่อน อ่า D ไม่ใช่ดิ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ อ่า จำได้แล้ว <laughs> ขอไปนะครับนะ ลืมลืมลืม เป็น อ่า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ครับนะ รถคันนี้ นี่ อ่า ซึ่งเป็นรถนะ เขาเรียกว่าหก เป็นหกล้อนะครับนะ นี่หกล้อดำ แต่จริงๆครับนะ ถ้าเกิดใส่ล้ออีกคู่หนึ่งก็จะเป็นสิบล้อทันทีเลยครับนะ ว่าดูขนาดเนี่ย อ่า ซึ่งขนาดก็จะแตกต่างเมื่อรถคันก่อนนะครับนะ อ่า รถคันก่อนจะใช้ล้อเนี่ย ล้อ อ่า แบบนี้นะครับนะ นี่ที่วงไว้นะครับนะ อ่า อันนี้ใช้ล้อรถของในเกมเลย ล้อรถบรรทุกของจริงเลย มันก็เลยดูดียิ่งขึ้นนะครับนะ นี่ อ่า นี่ อันนี้ก็จะแจกสองคันนะ อันนี้คือตัวธรรมดานะ ตัวที่ไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ นี่ อ่า อันนี้เดี๋ยวขอรีวิวคันนี้ก่อน เพราะคันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ คันนี้มีดัมเช อ่า คันนี้ก็เก็บงานละเอียดนะครับนะ นี่ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็ถือว่าละเอียดอยู่มีเครื่องนะครับนะ แต่ว่าไม่สามารถยกหัวได้นะครับนะ อ่าไม่สามารถยกหัวได้ ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวจะทำนะครับนะ อ่า ดูนี่ อ๋อผมว่าทุกคนจะต้องสงสัยครับนะว่าล้อแบบนี้ทำได้ยังไงนะครับนะนี่ ซึ่งของในเกมจะเป็นล้อแบบวิบากนะครับนะอ่าแบบล้อออฟโรดนะครับนะ อ่าอันนี้ก็คืออาศัยบั๊กนะครับนะอาศัยบั๊กของในเกมนะนี้ ซึ่งเดี๋ยวว่างๆก็จะสอนทำบั๊กนะครับนะนี่เห็นไหมสังเกตดีมันจะเป็นบั๊กนะครับนะ นี่มันก็ดูเด ดูสวยดูดีนะครับนะ อ่า อ่าถัดมาก็เป็นรถกระบะเอเป็นรถหกล้อดั้มบ้างนะครับนะนี่ เอาจริงทำมันเหมือนอ่ะ มาสิบล้อมากกว่านะครับนะ อ่านี่ข้อเหมือนเหมือนสิบล้อมากเลยครับนะ นี่เอาตรงๆนะครับนะ อ่าที่แรกก็จะทำหกล้อครับนะทำไปทำมามันจะออกแนวสิบล้อนะครับนะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับนะมันก็ มันก็ได้อยู่แล้วครับนะอ่าสเปคก็เหมือนทุกอย่างเพิ่มเติมคือจะมีระบบดัมนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ลดเสียงเกมสักหน่อยนะครับนะ นี่เสียงเกมมีแต่ด้วยครับนะ หมายเลขหนึ่งก็คือ อ่าเดี๋ยวจะบอกนะหมายเลขหนึ่งก็คือระบบยุคดำนะครับนะ นี่ นี่กระบอกให้ดูลิกด้วยครับนะ <laughs> อาจจะมีสมจริงนิดนึงครับนะ แต่ก็พอได้อยู่ อืม ส่วนหมายเลขสองก็เป็นกล้องนะครับนะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ อ่า หมุนซ้ายหมุนขวาได้ หมายเลขสามคือแตรนะครับนะ เดี๋ยวเราขับนะครับนะคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณสองร้อยนะครับนะ ความเร็วสูงสุดของในเกมนะครับนะ นี่ นี่สองร้อยกว่านะครับนะอาจจะทำความเร็วช้านิดนึง โอ้ อืม นี่นะครับนะ ถ้อยเสียก็จะแปลกๆนิดนึงครับนะ อ๋อแล้วก็บางฝุ่นก็สามารถขยับได้นะครับนะนี่ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆนะครับนะ นี่ นี่รูปซูมก็เฟี้ยวอยู่นะครับนั่นนี่มันก็ดูสวยกว่า คันก่อนๆนะครับนะอ่า สวยกว่ารถบรรทุกคันแรกนะครับนะคันแรกมัน มันดูเล็กไปหน่อยนะครับนะ นี่ใส่ล้อนี่ก็ดูดียิ่งขึ้นเลยดูเหมือนรถบรรทุกมากขึ้นนะครับนะ อืมนี่เขาโค้งแบบ อืม เขาโค้งแบบมีสไตล์นะนะโอเค เดี๋ยวขอยกน้ำก่อน เมียจะลงจากรถไม่ได้ อืม เฮ้ยไม่ใช่ โอเค อ่ะ เอ้า เออแปลก อันนี้ไม่ใช่อะไรครับนะที่ยกนะเพราะว่าปกติเวลา เวลาขึ้นรถนะมันชอบเกิดที่ด้านหลังรถนะนะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับนะ แต่ดูรอบนี้มันสามารถออกจากข้างรถได้เออแปลก อันนี้พูดจริงครับนะเพราะตอนเล่นก่อนนะมันจะชอบเกิดในท้ายกระบะซึ่งไม่สามารถลงจากรถได้นะครับนะ เออแปลก โอเคอย่าสนใจเลยมันเป็นบั๊กในเกมนะครับนะ อันนี้ก็ขั้นต่อไปเลยเป็นกระบะดั้มนะครับนะ ถ้าเกิดทุกคนจำไม่ผิดนะนะอ่าไม่ใช่ ถ้าเกิดทุกคนจำได้นะไอ้รถคันนี้ เป็นรถที่เคยทำคลิปไว้ก่อนนั่นนะครับนะอ่า เป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับนะ ซึ่งคันนี้ก็ อ่าปรับแต่งเล็กๆน้อยๆครับนะ อ่าเดี๋ยวขอนั่งก่อน นี่ มีระบบดัมนะครับนะ มีเพิ่มเติม นิดหน่อยนะ ปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับนะ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นระบบแบบอิสระนะครับนะโอเคนะ นี่เป็นมุมกล้องได้ครับนะ นี่มีเหล็กสองก็หมุนกล้อง นี่ เวอร์ชันนี้ไม่สามารถวางเบาะได้นะเพราะเนื่องจากภายในรถมันเล็กนะครับนะ ส่วนหมายเลขหนึ่งก็ไม่ต้องบอกเลยระบบดัม ระบบดัมเวอร์ชันนี้ก็จะสมจริงนิดนึงครับนะ นี่ นี่ ความจริงก็อยากทำเวอร์ชันของรถบรรทุกนะครับนะแต่ว่า น้ำหนักมันเยอะเกินไปครับนะเลยไม่สามารถทำได้นะครับนะ อ่า อันนี้ทำได้เพราะน้ำหนักมันน้อยนะครับนะ เดี๋ยวขอยกสักหน่อย อ่าโอเค ลองขับเลยคันนี้ก็เหมือนกันเลยสองร้อย นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้แรงจัดแรงจัด นี่นะ อืม แรงแรงคือกระบะดั้มแทบปลิวนะครับนะอันนี้ไม่มีที่ล็อกของมันนะครับนะไม่มีไอ้ตัวล็อกนะครับนะ เลยเวลาขับรถเร็วๆมันก็จะจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย นี่โหดิฟได้เลย นี่คันนี้ก็แบบเดียวกันเลย นี่มีมีลำโพงมีเพลานะครับนะ อ่า เกี่ยวขอไปนะครับนะ อันนี้ก็มีระบบเพลาอะไร แบบเดียวกันเป๊ะกับของรถบรรทุกเลยนะครับนะ นี่ โอ้โห นี่ แล้วก็ทุกคนก็สามารถไปดัดแปลงทำเป็นรถอย่างอื่นได้นะครับนะนี่ อ่า นี่ระบบดั้มแบบสมจริงนะครับนะ นี่ภายใน อืม โคตรแรงเลยคันนี้ อ่า โอเค ก็ โดยรวมก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับนะ อ่า เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อน นี่ ส่วนวิธีสอนก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับนะ เป็นลิงก์ อ่า คลิปแจกรถคันแรกนะครับนะ อ่า นั่นแหละมันก็จะ อ่า ช่วงท้ายคลิปก็จะมีวิธีสอนอยู่ครับนะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆก็จะมาทำคลิปสอนนะสอนแยกนะครับนะ อ่า แบบเดียวกับ evertechsandbox เลย อ่า ก็มีเพียงประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับนะ โอเคครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้อ่าพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ สามารถมาเม้นบอกได้ ส่วนอ่า ม็อดเอ้ยไม่ใช่ ส่วนรถพวกนี้ครับนะ ก็จะทิ้งลิงก์อ่าใต้ล่างคลิปนะครับนะ ส่วนวิธีสอนก็เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับนะ เป็นคลิปแจกรถคันเก่านะครับนะอ่าเพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ